นี้นะครับ ราคาตัวผู้อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อ่า จากเป็นตัวผู้นะครับผม ตัวนี้ตัวผู้เนี่ยสวยที่บอกนะครับ เพศเมียนะครับผม โย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ อ่า วันนี้เรากลับมาไวหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่สองของอาทิตย์นี้นะครับ เร็วมากเลยนะฮะ ก็ปรากฏว่าช่วงนี้นะครับ ฝนตกนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็เราก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยจัดโปรดีกว่านะครับ เพื่อเยียวยาสำหรับใครที่เจออุทกภัยนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกก็คือว่าช่วงนี้เราได้งูมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ตัวที่น่าสนใจ แล้วซึ่งตัวที่เอามาวันนี้นะครับ เราจะจัดแค่โปรโมชั่นแค่เป็นเซตนะครับ คือมีงูขาวเนาะ มี Super Fly นะครับ มีเบลนะครับ ทั้งผู้และเมียนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มาตรฐานที่คนตามหาสุด ๆ เลยนะ ตอนนี้คือ จี เอช ไอ Mo นะครับ ซึ่ง เรามีผู้มาเนี่ยหลายตัวมาก แล้วก็ขายดีมากๆ ทั้งงูขาวทั้ง จี ไอ Mo นะครับ จี ไอ Mo เนี่ยเรามีผู้มาหลายตัวละขายดีสุดๆนะครับ เอาเป็นว่าเรายังไม่เคยเจอเมียเลย เพราะว่ามันหายากนะครับ แล้วตัวเนี้ยเรามีตัวเมียเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีตัวผู้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ดูลายกันนะครับ ว่าลายเจ้าสองตัวเนี้ยมันสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็งูขาวเนี่ยเราจะจัดโปรผมคิดว่า ถูกอะคือถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องอะถูกไม่เชิงถูกชาวบ้านชาวช่องดีกว่า เดี๋ยวมีคนขายถูกกว่าผมนะ เอาเป็นว่าถือว่าถูกใน channel บ้านสัตว์ประหลาดเลยกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็จัดเป็นโปรให้ลูกค้านะครับ ได้งูขาวในราคาที่ย่อมเยานะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มีคนทักมาเยอะมากเลยครับ พี่อยากได้งูขาวอยากได้งูขาวแล้วก็มันจะมีช่วงที่ขาดตลาดไปเนาะตอนนี้เรามีของแล้ว เราก็เฮ้ยไหนๆมีของในจำนวนหนึ่งเราเอามาแบ่งจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ลองติดตามดูนะครับว่าจะมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างครับ นี่ครับ จี เอช ไอ Mo ที่บอกนะครับ เพศเมียนะครับผม คือตัวเนี้ยลายสวยมากนะครับ สีดำตัดกับทองได้ชัดเจนมากนะครับ แล้วดำคือดำแบบเออดำปีจริงๆอ่ะให้ดูลายแสงนะครับ ให้ดูมุมมาตรฐานเลย ตรงเนี้ยแสงสว่างเห็นไหม ก็ยังดำปีแบบจริงๆอยู่เลยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ นิสัยดีนะครับผม ตัวนี้เป็นเพศหมูเพศเมียโอ้ยเพศเมีย นะครับอ้วนตุ๊บเลยนะครับผมเนี่ยปล่อยมุกไปหนึ่งทีนะฮะ นี่ครับ สวยไหมสวยมากเลยนะครับ ลายเฟรมลายสีนะครับ นี่ มาตรฐานมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สนนราคาอยู่แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ จากปกติมัน สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน เลยนะนะฮะ อันนี้ผมลดลงมาให้นะครับผมอ่ะแต่ราคาก็ คุยได้นะครับ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะก็เดี๋ยวโปรโมชั่นให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับใครที่ตามมาจากในคลิปของบ้านสัตว์ประหลาดแล้วก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับอ่ะถามว่า จี ไอ Mo เนี่ยข้อดีคืออะไรนะครับผมอ่ะคือ จี ไอ Mo นะครับเป็นงูที่สามารถเอาไปทำทั้งงูดำต่อได้ หรือว่าจะไปทำงูขาวต่อก็ได้ คือโมฮาวีนะครับไปต่อยอดได้ค่อนข้างดี ไปต่อยอดถ้าเติม จี ไอ ไปต่อมันสามารถทำซูเปอร์ จี ไอ Mo หรือว่าซูเปอร์ จี ไอ อ่ะแค่นี้มันก็จะดำแบบดำปีเลยนะ คือดำสวยมากนะครับผม แล้วก็ถ้าไปเติมโมก็วนกลับมาแบบเดิมก็คือ จี ไอ Mo แล้วก็จะได้งูขาวด้วยก็เป็น super mo นะครับผมก็คือถ้าใครบ้านไหนนะครับมีแค่โมตัวผู้นะครับโยนใส่ตัวนี้ได้เลย หรือว่าบ้านไหนมีโมตัวเมียอ่าเราก็มี จี เอช ไอ โมตัวผู้มาให้เป็นเป็นเป็นแฟนกันด้วยกันนี่นะครับ ตัวนี้ลายเท่นะฮะตัวเมียเนี่ยจะลายแบบ ลายจะจะน้อยกว่าตัวนี้นะครับผมตัวนี้สำหรับใครที่ชอบแบบลายวงข้างๆเยอะๆแบบได้โมมาเยอะๆเนี่ยฮะ คือแบบ เท่ไหม ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับผมตัวนี้ตัวผู้เนี่ยสวยมาก คือสวยทั้งคู่เลยไอ้สองตัวเนี้ยผมแบบผมปลื้มมากเลยตอนนี้ได้มานะครับดูลายดิ ลายสวยมากอ่ะสวยทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ตัวผู้นะครับตัวนี้ตัวผู้ตัวข้างล่างตัวเนี้ยตัวเมียนะครับผมอ่ะ ผมเอามาเทียบกันเนาะ ผู้กับเมียนะครับผมอ่ะเนี่ยความดำนี่คือใกล้เคียงกันนะครับผมอ่าสำหรับใครที่ชอบสายนี้นะครับสายดำนะครับผมว่าหนีไม่พ้นนะครับตระกูลอ่า จี เอช ไอ นะครับตระกูลโมฮาวีนะครับ จี เอช ไอ โมตัวนี้ตัวผู้นะครับตัวผู้เนี่ยราคาผมเปิดหน้าร้านไว้อยู่อ่าตามเอายังไม่ได้เขียนป้ายเลยนะครับผมอ่ะตั้งไว้ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน บาทเลยกันแต่ตัวเนี้ยผมคิดไปในโปรโมชั่นนะครับลายสวยๆแบบนี้นะลายสวยมากเลยนะเนี่ยลายยังการพวกเฮอริเคนไปเลยหลุดทั้งนั้นเลยนะ เวอร์ไหมเวอร์ <laughs> อ่ะตัวเนี้ยผมตั้งให้ถูกเลยนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับใครมาในคลิปนะครับตัวเพศผู้เนาะ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับส่วนไอ้เจ้าตัวเมียก็ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ว่าราคาตัวเมียเนี่ยสามารถคุยได้อีกนะถ้าคุณพร้อมจบนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าคู่นี้นะครับน่าสนใจหรือถ้าใครซื้อคู่นะครับ ผมทำโปรโมชั่นให้อีกนะครับลดอีกหลายพันอ่ะโอเคป่ะ Super Fly นะครับนี่นะครับน้องเด็กน้อยนะครับคอกใหม่นะครับผมตาดำปีเลยนะครับเห็นไหมน่ารักมากนะครับ Super Fly นะครับงูขาวตาดำนะครับหัวเขาเนี่ยจะเนียนกว่าเบลนะคือเกล็ดเขาจะละเอียดกว่านะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับแต่สำหรับผม Super Fly ก็เป็นอีกงูอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าโอ้ถ้าเทียบระดับความน่ารักคือมันน่ารักมากดูตามันสิ <laughs> นะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้ใช่หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวนะอ่ะตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับผมอ่าผมถือมือเดียวเนาะมันก็จะถือยากนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับผมน่ารักมากเลยนะครับผมราคาถูกมากอันเนี้ยถูกแบบใจหายจริงๆราคานะครับเราทำโปรโมชั่นนะครับสำหรับ Super Fly นะครับที่จริงมันหน้าตาเหมือนกันทั้งผู้เมียเนาะเราก็ให้ดูแค่ตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันขาวจั๊วะแล้วก็ตาดำแบบเดียวกันหน้าตาเหมือนกันเดะเลยนะครับเข้าเดียวกันนะครับผมอ่ะผู้เมียนะครับราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับอ่า Super Fly นะครับอะไหล่ครับเออไม่ใช่อะไหล่สิงูขาวตาดำนะครับที่เป็นเอ่อ super form ของ Fly นะครับตัวนี้นะครับราคาตัวผู้อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อ่าจากราคาปกตินะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย สำหรับตัวผู้และที่สำคัญเลยครับคือตัวเมียนะครับเราขายแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับจากปกติอาจจะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สองหมื่น สองหมื่น กว่าแล้วแต่นะครับแต่ตัวเนี้ยเราขายแค่ตัวเมียนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทตัวผู้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับนี่นะครับตาดำแบบนี้นะครับเป็นงูขาวตาดำแบบนี้นะครับสนใจนะครับ ไอ บี เข้ามานะครับด่วนๆนะครับเรามีแบบนี้แค่คู่เดียวนะครับเรามีแบบนี้แค่คู่เดียวนะครับอันนี้พูดจริงๆนะครับผมเราจะไม่มีแล้วนะครับ Super Fly นะครับผมอันเนี้ยมาใหม่วันนี้เลยนะครับแล้วก็ เราการันตีเรื่องสุขภาพให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝึกกินอาหารแช่แข็งอะไรให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะสำหรับคู่นี้นะครับมีคู่เดียวนะครับผมอ่ะด่วนๆนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือ Super Fly ครับ อ่ามาต่อกับตัวมาตรฐานนะครับ Blue Eye Leucistic นะครับหรือว่าเบลนะครับอ่านี่นะครับตาฟ้าชัดเจนนะครับตานอกฟ้านะครับตาในแดงนะครับตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่ามาจากในคลิปนะครับเหลือ สองหมื่นห้าร้อย นะครับผมอ่าทำโปรโมชั่นไปนะครับ สองหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับอ่า Blue Eye Leucistic เพศเมียนะครับผมอ่ามีจำนวนจำกัดนะครับผมอ่าไม่ใช่จำนวนจำกัดสิตัวเมียผมเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมตัวตัวเมียตอนนี้เราเหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมที่เหลือจะเป็นตัวผู้หมดนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับหน้าตาน่ารักบ้องแบวมากเลยนะครับแล้วก็สีขาวชัดเจนนะครับขาวจั๊วนะครับอ่ะอันนี้ตัวเมียเนาะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูตัวผู้นะครับผมอ่ะราคาบอกตัวผู้ก่อนเลยกันตัวผู้เราคิดไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับจากราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับจากราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะตัวนี้ตัวผู้แต่ตัวผู้เนี่ยเรามีอยู่ สองสาม ตัวนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะมันคือขาวแบบเดียวกันเนี่ยนะครับอ่ะคล้ายๆอย่างเงี้ยครับแบบเดียวกันนะครับผมแล้วก็ยังมีอยู่นะครับในตัวผู้นะครับที่เป็น Blue Eye Leucistic นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าราคาที่ให้ไปอ่ะค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ราคาถูกนะครับผมในงูที่เอ่อเรียกว่าเป็น popular แล้วกันนะครับก็คือว่าใครๆก็นิยมเลี้ยงนะครับเป็นม็อบมาตรฐานนะครับพื้นฐานนะครับผมที่ที่ต่อยอดได้มีมูลค่าในตัวเองแล้วก็พัฒนาสีสันได้เยอะมากนะครับแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวมันเองได้นะครับก็คือมี value ทางการตลาดที่ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่านะครับใครสนใจนะครับเจ้าหกตัวเมื่อกี้เราเราพูดไปถึงหกตัวนะหกตัวเมื่อกี้นี่ครับก็นี่นะครับผมก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยสอบถามนะครับสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งจำนวนนะครับจำกัดนะครับเพราะว่าตัวอื่นเราจะเก็บไว้ขายราคาปกตินะครับเท่ากับว่าวันนี้อาจจะเป็น ผมคิดว่าอาจจะเป็นวันหรือสองวันสุดท้ายเลยนะครับเพราะคิดว่าแป๊บเดียวก็จะหมดนะครับชุดแบบนี้นะครับก็ด่วนๆนะครับทักเข้ามานะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับลงวันที่ยี่สิบเก้านะครับฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับก็คือวันที่ยี่สิบเก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับถ้าช้ากว่านี้ก็ก็โทษผมได้เลยโอเควันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะลงวันนี้นะครับแล้วก็คิดว่าเราจะเริ่มขายวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับแอดทักเข้ามานะครับแล้วก็มาคุยกันนะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางบ้านสัตว์ประหลาดนะครับแล้ว อี พี ต่อไปเราจะพาไปทำอะไรหรือเราจะขายของแบบไหนนะครับโอ้ลิ้นรัวแล้วครับไว้เจอกัน อี พี ต่อไปดูเสียงนกมันดังมากเลยไว้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ